สวัสดีค่ะอยู่กับมะนาว Walk ไปเรื่อย พอก่อนค่ะ หายใจไม่ทันเอาแค่นี้ก่อน Walk ไปเรื่อยคือ Walk ไปเรื่อยจริงๆวันนี้จะพาไปเดินต่อจาก EP ที่แล้วต่อจาก part ที่แล้วที่เป็นในเรื่องของโต๊ะอาหาร งานท็อปหน้าหินเสมือนนะคะที่ติดไว้ว่ามีตัวที่ยังไม่ได้บอกราคา พาไปดูเฉยๆแต่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ไปเริ่มกันที่ตัวไหนดี
เท้าความก่อนไหม
เท้าความ
ที่แล้วกี่ที่นั่งครั้งนี้เอากี่ที่นั่งดี
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพาไปดู6ที่นั่ง
เอาที่นั่งประมาณไหนเนี่ยขอดูตัวอย่าง
6 ที่นั่งคือประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้เนี่ยใกล้ๆประมาณนี้6ที่นั่ง ไซส์6ที่นั่ง6ที่นั่งทางนู้นแบบนี้ นี้ด้วย6ที่นั่ง6ที่นั่งแต่ว่าแน่นอนงาน6ที่นั่งอาจจะไม่เพียงพอต่อคนไทยต่อเทศกาลต่างๆอย่างเช่น อีกวัน2วันนี้ก็จะมีลอยกระทงอาจจะต้องมีการกินหมูกระทะกินเลี้ยงกินข้าวใดๆคนจะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเรามี8ที่นั่งให้ลูกค้าดูด้วย วันนี้ก็จะพาไปดู8ที่นั่ง มากมายมหาศาล
มีประมาณกี่ชุดวันนี้
ประมาณ ยังไงดี1 2 3 4 5 6น่าจะประมาณ
5-6 ชุด
5-6 ชุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น8ที่นั่งอันนี้ที่ว่าตอนนี้จะพาไปดูเนาะก็จะเป็นงานท็อปหน้าหินเสมือนเหมือนกัน
ก็ยังเป็นคอนเซ็ปต์เดิม
นะคะ ยังเป็นเซตเดิมคือแบบว่าหินเสมือนหินสังเคราะห์ขึ้นมาหินวิทยาศาสตร์นะคะ
เราเริ่มที่ตัวไหนก่อน
ครั้งที่แล้วเราทิ้งท้ายไว้ฝั่งนู้น
ถ้าเราไปเริ่มที่ฝั่งโน้น
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มฝั่งนู้นคุณลูกค้าบอกอะไรไหนบอกจะบอกสีขาวจ้าแต่แป๊บนึงนะสีขาวเราแป๊บนึงนะ อ่ะพาไปดู งานไม้ที่เป็นตัวเก้าอี้แล้วงานหน้าโต๊ะเป็นลายแบบท็อปหน้าหินกันบ้าง ตัวนี้
ฉายาของเขาคือ
เขาคือไวกิ้งณจนณตอนนี้มะนาวก็ยังไม่รู้ว่าชื่อรุ่นจริงๆอะชื่ออะไรเพราะว่าเรียกกันว่าไวกิ้งคือ มีความแบบอยู่ในยุคไวกิ้งใส่ผ้าหนังหุ้มหนังเกาะเหล็กไว้หนวดถักเปียผมสีทองอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นสไตล์นี้ซึ่งรุ่นนี้8ที่นั่งอันนี้นั่งให้ดูเพื่อให้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่ามะนาวนั่งแล้วยังมีพื้นที่เหลืออีกหลายเอเคอร์สำหรับ มนุษย์ไซส์ปกติ แล้วก็วางกับข้าวได้อีกนะคะคือสามารถนั่งได้อีกหลายคนแขนไม่ชนกันแน่นอนอันนี้คือคิดว่าถ้าไซส์มินิมอลกว่ามะนาวเนี่ย น่าจะสบายมากๆราคา8ที่นั่ง
โปรนะ
29,900 อันนี้โปร 29,900 นี่คือเนสสุดแล้วนะแต่ว่าถ้ามะนาวนั่งอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่เห็นภาพเนาะ มาวัดให้ดูกันดีกว่า8ที่นั่ง
อันนี้1 เมตรใช่ไหม
อันนี้1เมตรกว้าง1เมตรแล้วก็ หน้าโต๊ะยาว2เมตร ก็คือ1 เมตรคูณ2 เมตรไปเลยจุกๆคือโต๊ะหน้าโต๊ะใหญ่มากยาวมากถ้าลูกค้างอนกันภายในบ้านโกรธกัน
ลองให้ดู
สมมุติอยู่กับคุณแม่2 คน อยู่กับคุณแม่2 คน
แม่ไม่ถูกใจ
วันนี้ไม่กับข้าวไม่ถูกใจมีแต่ผักไม่มีเนื้อสัตว์
ครับ
นั่งแบบนี้ นั่งแบบนี้นะคะเราเอาหมูทอดมาไว้กับเราแล้วเราเอาผัดผักไปให้คุณแม่แบบนี้หรือถ้างอนกับแฟนอยู่แฟนไม่กินทุเรียนดันทุเรียนไปแล้วเราเอาข้าวเหนียวมะม่วงมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช้ประโยชน์ได้
ใช้ประโยชน์ได้ห่างกันสักพักห่างกันแค่นี้ก็พอ
แต่ถ้าเกิดดีกัน
เนาะ ดีกันเนี่ยเดี๋ยวนั่งข้างข้างแบบแนบชิดแอบอิงชิดใกล้เลยนะถ้างอนกันใช้อันนี้ได้
ขอดูนะ
นะยังไงก็ต้องนั่งเห็นหน้ากันนี่เลยแล้วตัวลายนี้เป็นหนึ่งในลายที่ขายดีมากจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ลายนี้คือขายดีมาก
ฟอสซิลไหมมีหอย
คือมีหอย
เนี่ยมีหอย
<laughs> มีความแบบมีลายหินลายแบบขดหอยอะไรอย่างนี้
นี่ฟอสซิล
มีความแบบเป็นลวดลาย
บางโตไม่มีนะ
ใช่หลายๆรุ่นไม่มีหลายๆตัวไม่มีแล้วที่สำคัญหมดยุคที่ลูกค้าจะว่ากันว่าขาเธอใหญ่เหมือนขาโต๊ะสนุก นี่ค่ะ ขาเธอใหญ่เหมือนขาโต๊ะอาหาร ขามะนาวกับขาโต๊ะอาหารเนี่ยมีความใกล้เคียงกันสูงมากใหญ่มากใหญ่ทั้งเก้าอี้ทั้งโต๊ะทั้งตัวขา เทียบกับความแข็งแรงคือสุดจริงอะไรจริงตัวนี้ 29,900
โอเคเมื่อกี้เราให้ดูเก้าอี้ไปยัง
ให้เก้าอี้เดี๋ยวซูมอีกทีหนึ่งจริงเก้าอี้รุ่นนี้ลูกค้าอาจจะเคยเห็นหน้าตากันมาบ้างแล้วอันนี้ขออนุญาตยกโหหนักมาก
แล้วเขาไปขอดูด้านหลังได้ไหมดึงมา
เดี๋ยวยกงี้ แบบนี้ คือหนักแน่นมากคือยกเต็มแรงอะลูกค้าไม่มีการแบบว่าหิ้วมือเดียวนี่คือไม่สามารถหนักแน่นใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องการกังวลเรื่องความแข็งแรงเรื่องน้ำหนักคนนั่งตัวนี้ happy happy สบายสบาย
100 โลไหว ใช่ไหมการันตีถึงอยู่แล้ว
สบาย
ถึงอยู่แล้ว
ใจเย็นๆเรากำลังลดใจเย็นๆ <laughs> อันนี้นั่งสบายๆเหล็กแบบไม่ใช่เหล็กไม้แน่นตับแน่นมากใหญ่มากดูนี่ใหญ่กว่าข้อมืออีกตัวไม้ คือใหญ่จริงๆอันนี้แน่นมาก อันนี้คือรุ่นแรก
เราไปต่อที่คล้ายๆคลึงกันหน่อยไหม
ไปรุ่นที่อยู่ใกล้ๆกัน ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันในที่นี้คือความเหมือนคือเรื่องของราคาเหมือนกันฐานโต๊ะเหมือนกันแต่ หน้าลายกับเก้าอี้คนละแบบกัน
ขอดูเก้าอี้ก่อนเลย
เก้าอี้รุ่นนี้
มา
เห็นครั้งแรกเนี่ย เหมือนอยู่ในยุคแบบจินซีนิดนึง
เรเนซองส์ไม่ใช่
เรามาคนละประเทศกันเนาะจินซีกับเรเนซองส์ เหมือนแบบ based on จีนนิดนึงนะคะจะมีความแบบว่าไม้แบบแน่นๆโค้งรับสรีระ
feel ธรรมชาติ nature จ๋าๆเลยนะ
ตัวนี้มากๆนะแล้วตัวนี้อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือตรงที่เป็นตัวที่นั่งอะค่ะผิวสัมผัสจะมีความรู้สึกเหมือนงานเหมือนตัวไม้จริง
อ๋อยังมีความหยาบหน่อย
คือจะมีความเหมือนกับว่ามีความนูนๆเหมือนไม้จริงแต่ว่าเพื่อให้การใช้งานง่ายๆด้านข้างจะมีการแบบขัดให้เรียบต่อการจับยกอะไรแบบนี้นะคะตัวนี้หลังเต็มมากหมายถึงหลังมะนาวนั่งแล้วน่าจะเต็มมากอยู่เหมือนกันนี่
ไปมา
โอ้มันรับหลังพอดีเลยเนาะไอ้ตรงโค้งๆตรงเนี้ย
คือด้านหลัง
มันดันหลังได้พอดีแล้วทำให้เราแบบ
แต่กินข้าวอย่างกับผู้ดี
เราดูแบบว่า
ผู้ดีทันที
เราดูกลายแบบว่าเป็นคนนั่งหลังตรง
แล้วปกตินั่งไง
ปกติกินข้าวนั่งอย่างงี้
ก็ได้อย่างเงี้ย
เพราะว่าอะไรเดี๋ยวกินไม่ถนัดอันนี้ก็นั่งแบบ มี feel แบบว่า I have a cup of tea สูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นี่หลังก็คือแน่นมาก ถึงไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นลูกค้าแต่มันถึงนี่เลยนะ
พอดีบ่า
มันแบบถึงนี่เลย อันนี้ไซส์น่าจะไซส์มาตรฐานหญิงไทยประมาณไม่เกิน160ไม่เกินใช้คำว่าไม่เกิน
เธอแหละไม่เกิน คนอื่นเขาเกินกันหมดแล้ว
อันนี้แล้วลายหน้าโต๊ะลายหน้าโต๊ะนี้มะนาวเห็นเป็นครั้งแรกนะคะ ลายนี้เห็นเป็นครั้งแรก
อันนี้จะเป็นขามุกเนาะ
เลย อันนี้จะเป็นขาวตัวขาววิ้งวิ้งขาวมุกที่ลูกค้าหลายๆท่านจะชอบมากก่อนหน้านี้จะมีรุ่นวิกตอรี่ที่คล้ายๆกันแต่ตัวนี้จะมีความเพิ่ม detail คือมีกรอบด้านในเพิ่มเข้ามาอีกลายนี้มะนาวเห็นเป็นครั้งแรกเป็นลายที่เห็นแบบครั้งแรกแล้วเพิ่งเอามาลงที่ร้านเพิ่งมาเพิ่งมีว่างั้นเถอะลายเนี้ยสวยมากคือมีการตัดกันในเรื่องของสีน้ำตาลสีเทาแล้วก็ตัวสีขาวสำหรับใครที่อยากได้รุ่นนี้นะคะราคา 29,900 บาทค่ะเท่ากันจากเก้าอี้ดีไซน์ไหนก็ราคาเท่ากัน
เท่ากันนะ ขนาดหน้าโต๊ะ
ขนาดหน้าโต๊ะเท่ากันนะคะด้านกว้างตรงนี้ จะอยู่ที่เมตรหนึ่งส่วนด้านยาวตรงนี้จะอยู่ที่2เมตรสำหรับใครที่อยากได้รุ่นนี้กับรุ่นนู้น 29,900
โต๊ะแบบนี้กินหมูกระทะได้ไหม
โต๊ะแบบนี้กินหมูกระทะได้ไหมจริงๆแล้วมันเป็นโต๊ะอาหารในบ้าน
อย่าเลย
มะนาวไม่แนะนำเพราะถ้าเรากินหมูกระทะในบ้านนะลูกค้าควันเอ่ย
ถ้าเรื่องโต๊ะอ่ะเรื่องโต๊ะ
แต่ถ้าเรื่องความต้นโต๊ะ
ไม่แนะนำเนาะ
ไม่แนะนำจริงๆเพราะว่า
ไฟฟ้าได้ไหม
ไฟฟ้าแนะนำว่าให้หากระดาษหนา ผ้าหนาๆมารองเพราะว่าการที่เราใช้พวกกระทะเช่นหม้อชาบูมันมีความร้อนสะสมตัวความร้อนตรงนั้นน่ะมันไปทำปฏิกิริยากับพวกตัวเคลือบตรงนี้มันเป็นงานวิทยาศาสตร์ทำให้ตัวเคลือบเนี่ยมันเสื่อมสภาพลง
มันไวมันทำให้
มันทำให้เสื่อมสภาพได้ง่ายได้ไวเนาะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าหาอะไรมาลองหลายๆชั้นก่อนอีกอย่างหนึ่งหม้อชาบูมันมีสิทธิ์หกน้ำอะไรได้ตลอดเวลาเรากันไว้ดีกว่า
ก็คือหาผ้ารองตัวหม้อหน่อยแค่นั้นเอง
หาผ้ารองหาอะไรรองหน่อยให้มัน happy ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะอันนี้โอเค แล้วก็มีตัว8ที่นั่งอีกตัวนี้จะเป็นตัวที่ตัวเก้าอี้จะคล้ายๆกับรุ่นแรก
อาจจะเป็นคอลเลคชันเดียวกัน
เป็นเก้าอี้แบบว่าเป็นรุ่นเดียวกันแต่ความแตกต่างของรุ่นนี้คือตัวหน้าโต๊ะกับตัวฐานเนี่ยจะเป็นวัสดุเดียวกัน หนักใจนิดนึง
อ๋อเมื่อกี้เป็นไม้
หนักใจนิดนึงต้องยกเก้าอี้รุ่นนี้
หาไว้ก่อน
<laughs> แล้วต้องเอาออก2ตัว มันหนักมากเลย ตัวนี้
อันนี้เขาเรียกเขียวอะไร
อัน ทำไมตากล้องมองเป็นเขียวอ่ะ
มันเขียวไหมเหรอ
เรามองเป็นน้ำตาลอ่ะ
มันก็มีเขียวด้วย
<laughs> มีความแบบน้ำตาลทองนิดนึงไม่เขียวไม่เขียวมาก
อันนี้เขาเรียกลายไม้หรือลายหิน
อันนี้จริงๆแล้วความรู้สึกเหมือนเป็นลายหินมากกว่า พวกตัวหินอ่อนแผ่นใหญ่ๆอ่ะ ที่เป็นหินแบบเป็นหินชิ้นใหญ่ๆแล้วมาตัดอะไรอย่างเงี้ย
เสนอราคากัน
อ่ะเนาะคะอันนี้ราคาเซตนี้เท่ากัน
ก็คือว่า3คอลเลคชันนี้จัดโปรอยู่
29,900 3ตัวนี้ที่มะนาวพาดูตอนนี้คือจัดโปรอยู่ซึ่งรุ่นนี้ในราคานี้พิเศษตรงที่ว่าตัวฐานกับตัวโต๊ะเป็นวัสดุเดียวกัน
ไม่ใช่ไม้แล้ว
ไม่ใช่ไม้ละฐานไม่ใช่ไม้ละฐานจะเป็นตัวฐานแบบนี้วัสดุเดียวกัน
ข้อดีของฐานแบบนี้คือ
ข้อดีของ
เอาเรื่องของการใช้งานก่อน
การใช้งานแน่นอน เนี่ยมันสวยเขาเรียกไงการใช้งานหนึ่งลูกค้าที่ชอบความแบบ perfect ความแบบอยากเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของโต๊ะมันดูแบบสวยงามอยู่แล้วมันแล้วก็ฐานตัวเนี้ย มันเป็นวัสดุเดียวกับตัวเนี้ยมันรองรับกันได้อยู่แล้วสบายๆแล้วก็มันจะไม่ติดใช่อีกเรื่องหนึ่งคือสมมุติเวลาเราจะนั่ง
แล้วเวลานั่งเวลาอะไร
เราไม่ต้องกังวลว่าตรงเนี้ยจะต้องมีอะไรเราสามารถ ไม่ต้องเลื่อนแล้วเข้าไปได้เลย
อ๋อ จะไม่ติดขาไม้เนาะ
มันจะไม่ติดแต่ถ้าเป็นรุ่นที่มีขาไม้สี่มุมเนี่ยรุ่นนั้นจะต้องดึงเก้าอี้ออกเพื่อเข้าไปนั่งแต่อันนี้คือเราสามารถแบบเบี่ยงตัวทำตัวผอมแล้วก็เข้าไปได้เลย
อันนี้คือข้อดีของ
อันนี้คือข้อดีของงานที่เป็นฐานตรงกลางแบบนี้นะคะ 29,900 ราคาเดียวกันความกว้างของหน้าโต๊ะ ตัวกว้างเนี่ยเมตรหนึ่งแน่ๆแหละแต่ขอดูตัวยาวหน่อย
ตัวนี้เหมือนจะยาวมั้ง
เพราะว่าตัวนี้ใช่หน้าตาดูยาวกว่าอ้าวยาวกว่าจริงๆด้วยตัวนี้2เมตร10เซน
ผมไม่สิบเซนถึง
ยาวกว่า10เซน
เดี๋ยวลองเอาเก้าอี้จัดนิดนึงไปดูดิว่าสามคนหลวมไหมด้านข้างอ่ะ
ตัวนี้ ตากล้องหลอกให้ยกเก้าอี้อ่ะ หนักมากเลย ตัวนี้
10 เซนนี้อาจจะทำเองหลวมได้เลยนะ
อันนี้คือแบบนั่งกันเป็นแบบเป็นปกตินะ
สามคนหลวมนะ
หนักจริง
สี่คนนั่งได้ไหมอย่างเงี้ย
ถ้า4คนอาจจะไหลชนกัน
แต่ชนการจะดู
หมายถึงถ้าเป็นไซส์เนี้ย ไหลชนกัน
เป็นหลัก
ไหลชนกันแต่ถ้า3คนเนี่ยได้อยู่
แต่ถ้าสี่คน ไซส์กลางๆคือไซส์
สี่คนขอแบบน้องพนักงานขายอะไรอย่างเงี้ย
M ไซส์ M
นั่งได้4คนหลวม นะใครที่อยากได้แบบนั่ง feel แบบว่าชิลๆอะไรเงี้ยโอเค 29,900 3 รุ่นไปละตอนนี้
สรุปไปกี่
ราคานี้
คอลเลคชันนี้
คอลเลกชันไม้เก้าอี้ไม้เนาะก็จะมีตัวแรกริมสุดนู้น
ที่เราดู
8ที่นั่ง 29,900 นะคะเป็นหลังเก้าอี้ตัวเป็นไวกิ้งส่วนอันที่2คือเก้าอี้หลังไม้เกือบเต็มตัวนี้ 29,900 เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้หน้าโต๊ะ top หน้าหินฐาน top หน้าหินวัสดุเดียวกันเป็นหินสังเคราะห์นะคะ8ที่นั่งเหมือนกัน 29,900 ราคาเดียวราคาเดิมซึ่งเฉพาะล็อตนี้นะ ราคานี้เฉพาะล็อตนี้
เหมือนที่กล่าวมาตั้งแต่ EP แรก
ใช่เพราะว่าหลายๆรุ่นมีการปรับเปลี่ยนจริงๆเราบอกเลยถ้าอันไหนเราลดให้เต็มที่มากๆนะคะใครอยากได้ต้องรีบจับจอง
โอเคเหลืออีก2ชุด
เหลืออีก2ชุดคือ
เอาลูลามาเฮา
ชุดนี้กับชุดนู้น
โอเคได้
เราจะไปชุดนู้นหรือจะชุดนี้ก่อน
เอาชุดนี้ก่อนเลย
ชุดนี้ก่อน
ชุดนู้นสวยกว่าและยังไม่ให้ดูด้วย
ตากล้องอดใจไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราพาไปดูชุดนี้ก่อน ชุดนี้ที่ครั้งที่แล้วมะนาวติดเอาไว้ว่าในเรื่องของราคา เนาะว่าเป็นราคาเท่าไหร่
ไม่ได้บอกด้วย
ไม่ได้บอก
ขอ detail ก่อน
ขอหน้าโต๊ะก่อนได้ไหมว่า หน้าโต๊ะตัวนี้ยาวเท่าไหร่
อือฮึ
ตัวนี้ยาว1.80 เมตร
โอเค1 เมตร 80 เซน
แล้วก็ด้านข้าง 90
โอเคอันนี้อาจจะเล็กลงมาหน่อยนึง
ไซส์โต๊ะอาจจะมีการขยับลงมานิดนึงเพราะว่าเผื่อบางคนมีพื้นที่ในการจำกัดเรื่องของพื้นที่นะคะมันจะค่อนข้างพอดีในการนั่ง3คนนิดนึง
แต่8ที่นั่งยังไซส์นี้ถือว่า
แต่ไซส์นี้ได้เพราะว่ามันวางหัวท้ายอยู่แล้วมัน happy อยู่แล้ว8 เมตร 80 คูณ 90 เซนเนาะ8ที่นั่งเก้าอี้หลังใหญ่ใจโตวัสดุดีเยี่ยมหน้าโต๊ะลายแบบนี้เลย
มันจะมีไอ้นี่หน่อย
วิบวับสวยงาม เพิ่มความหวานด้วยตัวดอกไม้ นะคะเพิ่มความหวานด้วยตัวลายดอกไม้นะคะแบบนี้ตัวฐาน เหมือนโดนหลอกให้ยกเก้าอี้ตลอดเวลาเลย นี่ตัวฐานก็ยังมีความ detail เล็กๆน้อยๆลายดอกไม้กรุบกริบสวยงามตัดด้วยความ modern ของลายสีดำเพื่อให้มัน match กันกับตัวเก้าอี้ด้วย นะคะ8ที่นั่งรุ่นนี้ ราคาอยู่ที่ 38,900 บาท อยากจะยืนตบมือดังๆแสดงความยินดีกับลูกค้าที่ซื้อไปก่อนหน้านี้มาก เพราะว่าห่างกันค่อนข้างหลายตังค์อยู่
แต่ว่าก็ทุกอย่างมันก็
แต่ว่าแน่นอนว่าทุกความแข็งแรงเหมือนเดิมแต่ว่าเนื่องจากวัสดุหลายๆอย่างมันขึ้นราคาเพราะฉะนั้นต้องกราบขออภัยที่เราต้องขออนุญาตปรับเปลี่ยนราคาเพราะว่าเราแบกไม่ไหว
มาตอนนั้นเราทำโปรให้ด้วยแหละ
ตอนนั้นเราจัดโปรด้วยเพราะเปิดตัวด้วย รวมถึงมันยังไม่แบบไม่ขนาดตอนเนี้ย
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตัววัสดุต่างๆของนู่นนี่นั่นเพิ่มราคาต้องขออภัยลูกค้าจริงๆเราไม่อยากเพิ่มนะแต่ว่ามันสุดแล้วจริงๆ
ใช่บางอย่างเพิ่มความอัปเกรดขึ้นมา อ่า
นะคะอ่ะตัวนี้สีขาว
มาดูเก้าอี้ก่อนนะยังไม่เห็นเก้าอี้เลย
เก้าอี
ทำไม้ถึงราคานี้ต้องดูเก้าอี้เลย
ตัวนี้จะมีความหนานะคะลูกค้าในเรื่อง
คือเก้าอี้เราคุยถึงราคาเก้าอี้ก่อนเลย
เก้าอ
สมมติหนึ่ง30,000เนี่ยเก้าอี้ราคาเท่า
ี้ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างหนามากๆในตัวของตัววัสดุหนังที่หุ้มตัวข้างในนะคะแล้วก็ตัวงานทั้งหมดนี้คือเก็บแบบเนี้ยบมากเรียกได้ว่าอันนี้คืองานเฟอร์แบบ ระดับแบบว่า
ถ้าเขาขายร้านอยู่เขาขายตัวเท่าไหร่
เลิศเลิศเลยอะ ถ้าขาย ถ้าเก้าอี้อย่างเนี้ยจริงๆอะขายอย่างเดียวอะเกิน 3,000 นะ
ตีเอาดีแน่เจอน้อยต้องตีวันเป็น4,500จะ
ประมาณคืออาจจะ
เป็นงานแฟร์
ราคาที่หาได้ทั่วไปคือประมาณสัก 4,500 นะคะ 4,500 ถึง 5,500 ขึ้นอยู่กับความหนาความบางวัสดุของเรานี่คือมันเป็นแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะลูกค้านั่งแล้วมันไม่แยกออกจากกันอันนี้คือตัวที่เราคัดมานะคะใครที่อยากได้แนะนำว่าคุ้มเพราะว่าแค่ซื้อเก้าอี้อย่างเดียวอ่ะ ก็แรงแล้ว
อืมราคาก็เท่ากับทั้งชุดแล้วตอน
ราคาเกือบเท่าทั้งชุดจริงๆแรงมากๆคือถ้า8ตัวนี้ก็เกือบ โอ้โหเกือบ 40,000 เหมือนกัน
คิดไม่ออก
นะคะคูณไม่ทันตากล้องคูณไม่ทันอ่ะฝากไว้ด้วยรุ่นเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้สีขาวนะคะ ไปดูอีกหนึ่งรุ่น ที่เป็น8ที่นั่งเหมือนกัน8ที่นั่งตัวนี้ ตัวนี้ เป็นซีรีส์ 29,900 เหมือนกับ3ก่อนหน้านี้ แต่รุ่นนี้ จะมีความพิเศษในเรื่องของความกว้างของหน้าโต๊ะความหนาของตัวหน้าท็อป นะคะและตัวลายจะมีความแบบว่ามินิมอลน้อยลายเป็นแบบว่าเหมือนงานหินอ่อนสีอ่อนๆจริงๆ นะคะตัวนี้อ่ะมาดูขนาด ตัวนี้กว้าง1เมตรนะคะแล้วก็ยาว1เมตร80จะมีความอ้วนท้วนสมบูรณ์ในเรื่องของความกว้างค่อนข้างมากๆแล้วก็ตัวทรงเก้าอี้เนี่ยจะเป็นทรงเก้าอี้หลังสูงแต่ไม่เทอะทะ
สลิมลง
จะมีความสลิมแต่ยังคงความแน่นของตัวงานไม้
รู้สึกได้เลยนะมันทำให้รู้สึกว่ามันดู
คือเรายังรู้สึกว่าโต๊ะใหญ่
หนาตาแล้ว อ่ะ
แต่ไม่ได้ดู ใหญ่หนักจนอึดอัดอ่ะมันดูแบบสบายขึ้นซอฟต์ขึ้นแต่ยังคงความแข็งแรงไว้ซึ่งรุ่นนี้จริงๆเรามีทั้ง2ไซส์เนาะมีทั้ง6แล้วก็8แต่ว่าตัวนี้ ก็คือเป็นตัวที่เราเอาให้ดู8ที่นั่งก่อน ราคาอันนี้เลย อันนี้คือ 29,900 นะคะถามว่าตัวนี้ใหญ่ขนาดไหน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งแบบเต็มๆถ้านอน สุดแขนแล้ว สุดแขนแล้ว นี่คือยังเอื้อมไม่ถึง ฝั่งตรงข้ามเลยนะ
ขโมยไข่ดาวไม่ได้
ถ้าเป็นต้นไม่สามารถขโมยไข่ดาวของฝั่งตรงข้ามได้ลูกค้า อันนี้ 29,900 นะคะ ถ้าใครอยากได้นะ ตัว8ที่นั่ง เหมือนเดิม ความแข็งแรง ความแน่น หนัก ทนทานแน่นอน เป็นโต๊ะอาหารที่ต้องขอบอกก่อนว่า EP นี้ ถ้าใครซื้อไปแล้ว คิดแผนพื้นที่จะวางไว้ให้ดี เพราะวางแล้วต้องวางเลย หนักมาก
เวลาเราวาง เราอย่าเอาแต่หน้าโต๊ะเป็นหลักถูกไหมเราต้องดูเก้าอี้ด้วย
ใช่ เราต้องดูพื้นที่เผื่อเราเก้าอี้ขับขยับเข้าออกด้วยเนาะเพราะฉะนั้น อยากวางตรงไหนยังไงลอง plan ก่อนยังไงพี่ช่างเราจัดให้อยู่แล้ว
บอกได้เลยจะวางตรงนี้
วางมุมนี้หันแนวนี้แจ้งได้เลยพี่ช่างจัดให้แต่ขออนุญาตลูกค้าลองดูแผนกันก่อนเพราะว่าหนักมาก
ถ้ามันมีโอกาสที่จะย้ายยากนะเขาบอกพวกนี้
สงสารพี่ช่างเราที่มันหนักมากจริงๆเพราะว่าหน้าโต๊ะเนี่ยยกประมาณแบบ ถ้าเป็นมะนาวยกเนี่ยน่าจะประมาณ8คน8คนมือสั่นอะไรเงี้ยถ้าเป็นพี่ช่างก็ประมาณสัก 4-5 คนมือสั่นนะคะยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับ อันนี้โต๊ะอาหาร8ที่นั่งท็อปหน้าหินเสมือนแต่ เราไม่ได้มีโต๊ะอาหารแค่นี้ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นค่ะ เรายังมีอีกมากมายละลานตา EP หน้าอยากดูอะไรเอ่ย แต่เดี๋ยวคลิปหน้านะคะมะนาวจะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเรามาเรื่องกินเรื่องโต๊ะกันแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่นอนเรื่องหลับเรื่องนอนต้องสำคัญไปดูที่นอนสปริงราคาไม่เกิน 8,000 บาทแต่ถ้าสำหรับใครที่อยากจะให้พา Walk โต๊ะอาหารต่ออยากดูรุ่นไหนไซส์ไหนงานแบบไหนคอมเมนต์มาด้านล่างเดี๋ยวจะจัดคลิปให้แบบด่วนๆเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามเพจ Facebook Klong9เฟอร์นิเจอร์ IG Klong9เฟอร์นิเจอร์และที่สำคัญ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยที่ YouTube Klong9เฟอร์นิเจอร์แล้วพบกันใหม่กับอีกคลิปวิดีโอครั้งหน้าวันนี้มะนาวขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ